สวยงามจริงครับช็อตนี้
ประกันขึ้นอีกแล้วนั่น
จริงดิเอาเลยเลยใส่เลย สวัสดีครับเป็นแหสุดท้ายอ่ะพี่กั้นช็อตสุดท้ายหน่อย ช็อตท้ายหน่อยครับ สวยเลยครับนี่เป็น ไม้สุดท้ายแล้วที่เราจะลง ตอนนี้ก็ได้เยอะนะครับได้ประมาณ20 กิโลได้มันเกิน target ที่เราตั้งไว้แล้ว วันนี้ ตั้ง target ไว้ที่10 กิโลนะครับแต่วันนี้เราได้เกิน แล้วก็ได้เร็วมากใช้เวลาไปประมาณ1 ชั่วโมง นิดๆครับ1 ชั่วโมง 20 นาที20 กิโลครับคือปลาที่นี่เยอะมากเมื่อกี้ก็มีลุงคนญี่ปุ่นเขามาคุยด้วยนะครับก็บอกว่าปลาเนี่ยมันไม่ใช่ปลาของญี่ปุ่น มันเป็นปลาที่มาจาก แอฟริกา แถวอเมซอนอะไรเงี้ยครับก็มีคนญี่ปุ่นเอามาเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงในสระ แล้วมันก็หนีออกมานะครับมันก็มาแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์เยอะมากผมก็เลยถามว่าแล้วคนญี่ปุ่นกินไหมครับเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่กินกันนะครับไม่ค่อยกินกันมันก็เลยเยอะมาก ตัวใหญ่มาก
เอา
อะไร
โอ้
เต่าดิ
โหครับ
เต่าก็โผล่ มาดู
อยู่นั่นก็มีแต่ว่าอัตราเสี่ยงติดงาใหม่หรือติดเหล็กนี่บ่ได้เพราะว่าแผลเอ็นยังขาดปุ๊บ
ลุ้น ไม้สุดท้าย ไม่เสี่ยงดีกว่า เราก็ได้เยอะแล้ววันนี้เราได้เยอะแล้วเอาแค่นี้พอครับ ก็เต็มหนึ่งถังฟ้ากับ ใส่ตะแกรงรถโอ้นี่ลูกปลานิลใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเยอะมากเลยครับ จานรถมาโอ้นี่ครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ลูกปลานิลครับโอ้โหเยอะมาก นี่นะทุกคน นี่นะครับ กินยังไงก็ไม่หมดครับปลานิล แหสุดท้ายก็ยกขึ้นมาแล้วครับโอ้โห มาดูกันครับ มีปฏิกิริยาอะไรไหม ไม่มีครับ ว้าว
เจอใหม่แบบเนี้ยมด
นี่ครับนี่ ทุกคนดูปลาลูกปลาทั้งนั้นเลย ลูกปลานิลนะครับ เยอะมาก ไปครับปิดจ็อบกัน อาบน้ำเปลี่ยนชุด กลับบ้านเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกันนะครับเดี๋ยวตามไปดู กันที่ จุด ทำปลาของเรา ตอนนี้ก็ เต็มคันรถครับ เต็มถัง ฮะอะไร
เอาดิเร็ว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 
เอาดิจานกันเอาดิ
เร็วเร็วให้เร็วดิ
เอาเร็วเร็ว
ไม่ต้องสางแล้วเร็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 วเอาเลย
เอา ไม่ต้องรออะไรแล้วใส่ลงไปเลย
ไม่ต้องสางเลยใส่เลยแตกไม่แตกวัดกัน
ใส่ลงไปเลยลุ้นครับลุ้นครับเมื่อกี้นี่ขึ้นมาเยาะเย้ย
วัดกัน วัดมันต้องวัดละมันต้องวัดละ
ขึ้นมาเยาะเย้ยกันตรงนี้ครับมันรู้จักเซียน
โอ้ย รถจักรมาน้อยไปแล้วโอ้ย
แหโคราชน้อยไปแล้วครับ
โอ้ยมือบริการเอานี่แหละ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้เลย
หนึ่งสองใส่เลย
ไปไกลไปเปล่า
ใส่เลยคนเอาสุดย่อด
นี ตอนนี้สวยงามครับกลมดิกครับ
นี่แหละ
มาลุ้นกันครับ
เจ้าไปทางเสียเวลาเมื่อย
ยังจัดแหยังไม่เสร็จเลยครับมันขึ้นมาแล้ว รู้จักเซียนแห นี่ครับ เมื่อกี้มันขึ้นจากตรงนี้ขี่เข้าไปดักตรงนั้น มาลุ้นกันครับ
จะดูออก
เป็นไง มีครับมีครับมีตัว
นี่
มีตัวครับ
เก็บปลาเก่าหัว
มีตัวมีตัว มีตัวครับมีปฏิกิริยาครับเกิดขึ้นครับ
ปลากระบอกหรือเปล่า
โอ้ my god look at see
ไปกระบอก มันกระโดดแล้ว
เก็บเกมสวยๆจากบาทเนี่ยนะ
มีไหมนะ
เป็นไงบ้างครับพี่กัน มีครับมีตัวครับมีตัวครับ สัมผัสได้ถึง การเคลื่อนไหว
ไอ้
หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวอย่างน้อย
ตัวเดียวสิ
หนึ่งตัวครับโอ้ยตัวนี้แหละที่เยอะเยอะเมื่อกี้
เอออย่างน้อยก็ เอ้ยยังหน่อยก็ได้แบบว่า ปิดคลิปโดยการไล่ล่าที่แบบ
ก็ สวยงามครับเมื่อกี้ขึ้นมาเยอะเย้ยตาหน้าต่อตา
ล่างดีแล้วไปเอาแหกกันแล้วพี่
นี่ครับ
ไม่ออกหรอก
ออกยากครับ
ผ่าน
มันออกยากออกยากแหตัวนี้ นี่ครับปิดคลิปยังสวยงามเยอะ
แหดีขนาด โมเมนต์อ่ะนะเร็วเห็นมาสองครับออกไปแล้วหนึ่ง
ครั้งนี้นี่ครับโอ้สวยสวย
เฮ้ย
ปลามันตัวสวยๆนะน้ำลึกนี่ครับดู
ตัวสวยๆเนื้อแน่นๆ
ของแท้ครับวันนี้มากับเซียนแหของแท้เลย
คนจับปลาเยอะสุดครับถ่ายคนจับปลาเยอะสุด
เมื่อกี้ล้างนะ
ผ่านมือทุกตัวครับ
นี่ครับโอ้โห
จบความเหนื่อยแล้ว
มาดูครับปลาดิ้นกันสดๆเลยครับ สวยงามจริงครับช็อตนี้
ประกันขึ้นอีกแล้วนั่น
จริงดิเอาเลยเลยใส่เลย
อยู่นี่แล้ว
ใส่เลยฉันกัน
เอาละหัว
เดี๋ยวมันมาเยาะเย้ยเราเลย
นี่ครับ
เว้ยหาบทกันมันนี่
ก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับวันนี้ มีอย่างน้อย20 กิโลอันนี้คือหนึ่งถังแล้วก็อยู่ที่ท้ายจักรยานผมอีก โอเค
เบื้องอยู่คุณบักหลายเด้แต่ว่าบ่กล้า